ชัญญา ทามาดะ โชว์หลักฐานชัดๆ ตอนนี้อยู่เมืองนอกจริง โต้เป็น VVIP แย่งฉีดไฟเซอร์หมอ กำลังเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักมากๆเลยล่ะค่ะ กรณีภาพของไฮโซสาวชัญญา ทามาดะ ได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็ม 2 ซึ่งถูกตั้งข้อสังเกตว่าเธอเป็น VVIP หรือไม่ ที่ได้รับการฉีดไฟเซอร์ ทั้งที่กลุ่มที่สมควรที่จะได้รับคือบุคลากรด่านหน้า ล่าสุด ชัญญา ทามาดะก็ได้โพสต์หลักฐานยืนยันผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว หลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมาชี้แจงแล้วว่า ดราม่าดังกล่าวคือ Fake News ตอนนี้เธออยู่ต่างประเทศ บินมาตั้งแต่วัคซีนไฟเซอร์ยังไม่เข้าไทยด้วยซ้ำ โดยชัญญาแนบภาพถ่ายพาสปอร์ตที่มีตราประทับว่าเธอมาต่างประเทศตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา พร้อมยืนยันว่าเธอไม่ได้ฉีดไฟเซอร์ที่เมืองไทยแต่อย่างใด และไม่เคยมีความคิดที่จะขโมยสิทธิ์ของบุคลากรการแพทย์หรือบุคลากรด่านหน้า ทั้งนี้เรื่องทั้งหมดเป็นการเข้าใจผิด ซึ่งตนผิดเองที่สื่อสารผ่านทางโซเชียล และมีการกระทำที่คลุมเครือ เนื่องจากความตั้งใจแรกไม่ได้อยากให้คนอื่นๆเข้าใจว่าเป็นการบินมาฉีดวัคซีนที่เมืองนอก จึงไม่ได้มีการลงว่ามาเที่ยวต่างประเทศ ต้องขออภัยที่ทำให้เข้าใจผิดในเหตุการณ์นี้ ขอบคุณข้อมูลจาก Facebook ชัญญา ทามาดะด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ